ลอตเตอรี่จ้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เอ๊ะแม่ค้า
ครับ
มี9669ไหม
โอ้ย96ไม่มีหรอกจ้าแต่ว่ามีเลขใกล้ๆกันอยู่นะ52อ่ะเอาไหมจ้า
52
จ้า
มันใกล้ตรงไหนเนี่ย52กับ96โอ้ไม่เอาหรอกจะซื้อ96จะเป็นเศรษฐี บ้าบอจริงๆ52กับ96โอ้
โอ้ย ขายไม่ได้เลยสักใบเนี่ยวันนี้
โอ้ย โอ้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้เดินระวังระวังหน่อยเนี่ยของหกแล้วมันจะกินได้ไหมเดี๋ยวแม่กับป้าให้สักทีหรอกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊ นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้เนี่ย
ก็ไอหมอนี่สิมันขโมยของในร้านฉันเนี่ย
โห ท่าทางนี่น่าจะหิวน่าดูนะเจ๊เอาแต่ของกินแบบเนี้ย ฉันรู้นะว่ามันไม่ดีอ่ะเจ๊แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วก็อดสงสารไม่ได้อ่ะ
ไอหิวอ่ะฉันก็เข้าใจ แต่มันก็ไม่ควรมาขโมยของคนแบบนี้ป่ะ
โอ้ผมขอโทษครับเจ๊ผมสำนึกผิดแล้วครับคราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะเจ๊เขาสำนึกผิดแล้วเนี่ยอย่าว่าเขาเลย อ่ะเอางี้เดี๋ยวฉันรับผิดชอบค่าของนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าฉันน่ะไม่มีตังค์ให้เจ๊หรอกนะฉันเพิ่งไปถอยลอตเตอรี่แผงนี้มา เอางี้ ฉันให้ลอตเตอรี่เจ๊หนึ่งใบ เพอๆอ่ะเจ๊อาจจะถูก6 ล้านเลยก็ได้นะ
เพอเจอหกลง6 ล้านอะไรล่ะ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ แล้วนี่จะอยู่หน้าร้านฉันเป็นชาติเลยหรือไง ไปได้แล้วไป
โอ้ย
ตีให้เจ๊
โอ้ไปแล้วไปแล้วครับเจ๊ไปไปไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ช้าช้าช้า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เจ๊ใจเย็นๆก่อนสิ โอ้โหเจ๊ ทำไมเจ๊ใจร้อนขนาดนี้เนี่ย
แกนี่ก็จริงๆเลยนะ ไม่รู้จะไปออกรับแทนไอ้หัวขโมยนั่นทำไม
ก็ฉันสงสารเขาอะเจ๊เจ๊ลองคิดดูนะถ้าเราหิวมากขนาดนั้นอะเราจะทรมานขนาดไหนอะ แล้ว เจ๊ก็ไม่น่าเอาไม้ถูพื้นไปไล่ตีเขาขนาดนั้นเลยอะ
ตรงตีอะไรฉันแค่จะเอาไปถูพื้น
ถูพื้น แล้ว มันกระเด็นออกไปหน้าร้านเจ๊ได้ไงอะ
เรื่องนั้นน่ะเหรอ
ห้องแห่งนี้ห้ามใครบุกรุกเข้าใจ มันก็เหมือนกับเมืองใหญ่โดยทั่วไป ที่เต็มไปด้วยเสียงอันอึกทึก
หาอะไรอ่ะพนม หาไม่เจอนี่ถามเจ๊ได้นะ
ครับ
ทุกอย่างและทุกตัวต่างก็สร้างเสียงอันจอแจ เช่นเจ้าโคนักมวยตัวนี้ที่
นี่ครับเจ๊แล้วก็เอา พาราแผงหนึ่งครับ
พาราแผงหนึ่งนะกับน้ำเปล่า
ครับ
มันไม่ง่ายเลยสำหรับปลาเล็ก
ทั้งหมดก็27 บาท นะ
เจ้าปลาเขียวพระอินทร์ตัวนี้กำลังโดน
เดี๋ยวนะ
การอยู่
ทำไมท้องแกมันป่องๆแปลกๆวะ
มันทำให้ยากกว่าตัวนี้
อ๋อ เนี่ยเหรอครับเจ๊พอดีว่า คือผม ไม่ได้ขี้มาหลายวันแล้วอะครับท้องผูกครับเจ๊ มันก็ป่องๆแบบนี้แหละปกติครับ
ทุกอย่าง
ใช่เหรอ ตอนแกเดินเข้ามาเนี่ยฉันไม่เห็นว่าท้องแกมันจะป่องแบบนี้เลยนะ
อืมอืมอืมบ้าเจ๊มันก็ป่องแบบนี้แหละครับนี่เจ๊จะหาว่าผมขโมยเหรอผมไม่ได้ขโมยนะครับผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมว่า เจ๊อาจจะคิดมากไปแล้วก็ได้ จริงเฮ้ยเจ๊ทำอะไรครับเนี่ย
นั่นไง
ปลาไทกาฟิช
หน้าตาก็ดีการแต่งตัวก็ดี ทำไมถึงทำแบบเนี้ย
เจ๊เจ๊ครับ ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้จริงๆนะครับพอดีว่าผมโดนไล่ออกจากงานแถมผมโดนโกงค่าแรงด้วยเขาไม่จ่ายตังค์ผมอะครับผมไม่มีทางเลือกแล้วอีกอย่างน้องผมก็ป่วยอยู่บ้านครับผมไม่มีเงินซื้อยาซื้ออะไรแล้วมีก็ซื้อแค่นี้แหละครับเจ๊แถมผมยังหิวมากๆด้วยนี่ผมไม่ได้กินข้าวมา2-3 วันแล้วนะครับเจ๊ถ้าผมไม่ได้กินอีก วันหนึ่งเนี่ยผมแทบตายได้เลยนะครับ
ไอหิวนะฉันก็เข้าใจนะ แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่จะมาขโมยของคนอื่นแบบนี้ปะ เออ รอฉันอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะห้ามไปไหนเดี๋ยวฉันมา
เอ้ยเจ๊อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับผมขอโทษครับ
โอ๊ยหยุดภาพนะละ รอนี่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ปลาสิงโตจะกินเหยื่อโดยการดูด
เอา เจ๊เอามาทำอะไรอะครับ
นี่อันที่หล่นอีกมาม่าแค่2ห่อมันจะไปพออะไรล่ะ เอาไปเลยฉันให้ไม่คิดเงิน
ผมไม่มีตังค์จ่ายหรอกนะครับเจ๊
เออเอาไปเถอะ
ขอบคุณครับเจ๊
แล้วถ้าวันหลังเนี่ยไม่มีเงินซื้อข้าวกินก็มาที่ร้านฉันได้นะ
ขอบคุณมากจริงๆครับเจ๊ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณเจ๊เลย ถ้าน้องผมหายผมจะให้น้องมาขอบคุณเจ๊ด้วยเจ๊
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกไปได้แล้วน้องป่วยอยู่ไม่ใช่หรอหิวด้วยเนี่ยน้องรอไป
ขอบคุณจริงๆนะครับเจ๊เดี๋ยวผมมาทุกวันเลยครับเจ๊ ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย แล้วมันลื่นอะไรของมันตรงนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เองฉันก็นึกว่าเจ๊จะเอาไม้ไปฟาดหัวเขาซะแล้ว แต่เอ๊ะ แล้วเจ๊หงุดหงิดอะไรอะ เอา
พูดแล้วก็
เดินอีกแล้วโอ้ย
ก็หงุดหงิดเรื่องหนี้ฉันนะสิ ดอกก็เพิ่มพูนไปดินพอกหางหมูแล้วเนี่ยใช้ไม่หมดสักที แล้วไอ้คนทวงหนี้นี่นะก็ตามทวงฉันยิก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 มาทวงทุกวันเนี่ย น่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ มานู่นละ
เจ๊ ดอกผมเมื่อไหร่จ่าย
ไม่มีเว้ย เล่นทวงยิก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 ทุกวันอย่างเงี้ยจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายทันแล้วนี่ว่างนักหรือไงฮะมาทวงได้ทุกวันเนี่ย
เจ๊ก็ขายของนี่ก็น่าจะมีเงินจ่ายดอกผมบ้าง หรือเจ๊จะไม่จ่ายดอกเนี่ย เจ๊ก็ เอาอย่างอื่นมาขัดดอกเอาก็ได้
ไอ้ทุเรศ หนีพูดจา อีก5-6 วันนู้นค่อยมาใหม่ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆว่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งผมมา แต่เจ๊แน่ใจนะว่าจะจ่ายดอกมหาโหดผมไหวอะ
เออบอกจะจ่ายก็คือจะจ่ายอย่าพูดเยอะได้ปะรีบไปได้แล้ว ล็อกร้านค้าฉันเกะกะลูกค้าจะเข้า
โอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกัน แต่ถ้าผมมารอบหน้าแล้วก็ ถ้าไม่มีจ่ายนะ น่าดู
โอ๊ย เราจะหาจากไหนทันวะเนี่ย
นี่ไงเจ๊ ลอตเตอรี่6 ล้านเลยนะเจ๊ หรือว่าเจ๊จะเอา12 ล้าน2ใบ หรือว่าจะ18 ล้าน3ใบเจ๊เอาไหม
โอ๊ย นี่ก็ขายเก่งจังเลยคนยิ่งหงุดหงิดอยู่
ก็อยากให้มีเงินไปใช้หนี้นี่นะ ลอตเตอรี่
150,000จะบ้าหรือไงนี่ฉันเซ้งทั้งร้านนะไม่ใช่เพิงหมาแงน ถ้า150,000นี่ไปคุยร้านอื่นได้เลยฉันไม่ขาย
โหเจ๊ เจ๊ถึงกับต้องเซ้งร้านเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากเซ้งหรอกนะ ร้านเนี้ยกว่าฉันจะสร้างมันมาได้ขนาดเนี้ยอยู่กับมันมาก็นาน ทั้งรักแล้วก็ผูกพัน แต่ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้ให้มันจบๆสักที
อืม อ๋อ อ่ะนี่เจ๊ ฉันมีอยู่สลึงหนึ่งอะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใช้อะไรเจ๊ก็ไปจ่ายดอกก่อนละกัน
เธอเก็บเอาไว้เถอะ ถึงฉันเอาไปฉันก็ทำได้แค่ยืดเวลาก็เท่านั้นแหละ สุดท้ายดอกมันก็เพิ่มแล้วก็เยอะเหมือนเดิม ไม่จบไม่สิ้น
ไงเจ๊ วันนี้จะจ่ายดอกผมได้ยัง
ฉันยังไม่มีหรอกต้องรอเซ้งร้านได้นู่นถึงจะมีจ่ายอ่ะ
อ้าวเจ๊ ไม่เป็นเหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย
ก็มันไม่มีน่ะจะให้เอาที่ไหนมาจ่ายล่ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องได้อะไรติดมือกลับไปบ้าง
อ่ะไอ้
นี่เลย
นี่ทองชนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไร น่ารำคาญว่ะตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วถ้าแกอยากได้คืนแล้วก็ไปเก็บตังค์กับอีเจนี่เองนี่อีเจเป็นหนี้ฉันอยู่
เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยว
อะไร
ช่วยคืนทองให้เขาได้ไหมครับทองมันเป็นของเขาอะครับ
ฉันไม่คืนแล้วแกจะทำไมวะ ไอเด็กวัด
คือยังไงก็ช่วยคืนได้ไหมครับพอดีเขาสองคนเป็นผู้มีพระคุณของผมนะครับ ใช่ครับ
อีสองคนเนี้ย มันเป็นผู้มีพระคุณของแก แต่อีเจ๊เนี่ยมันเป็นลูกหนี้ฉัน มันติดหนี้มันก็ต้องใช้สิวะ แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะฮะไอเด็กวัดฮะ อยากได้คืนเหรอ ถ้าแกอยากได้คืนเนี่ย แกก็ใช้หนี้แทนมันดิ มีปัญญาป่ะฮะไอเด็กวัดคงไม่มีปัญญาหรอกเนาะบาทผ้า ฉันไม่เอานุ้ย
เดี๋ยวครับพี่ว่า
อะไรอีกวะ
ถ้างั้น อันนี้ประมาณ10 บาทครับทองก้อน พอไหมพี่ หรือถ้าไม่พอเนี่ย สมเด็จวัดระฆัง พุทธคุณสูงส่งมากนะพี่อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็4-5 แสนในวงการนี่หากันให้ควัก หลวงพ่อผมให้มา
ก็ได้ แต่ฉันเอาแต่ทองได้ป่าวะ
อ้าวทำไมล่ะครับพี่พุทธคุณมันล้ำเลิศมากเลยนะครับ
พระไม่เอาหรอก ของปลอมมีเยอะแหละ
อ้าว ชิบหายแล้วหลวงพ่อ คว้าของปลอมให้กูซะแล้ว นี่ครับ สวัสดีครับเจ๊
นี่แกไปทำอะไรมาวะถึงได้อู้ฟู่มีเงินมีทองมากขนาดนั้นเนี่ย
นั่นสิเจ๊ นี่ หรือว่ามันไปขโมยร้านทองมาเปล่าเนี่ยเจ๊
เฮ้ย หรือว่าแกไปเป็นขโมยมาอีกแล้วฉันบอกแล้วใช่ไหมว่านี่ทำตัวเนี่ยไม่พัฒนา
ไม่ใช่ครับเจ๊ผมพัฒนาแล้วครับ คือ ที่เห็นผมมีเงินมีทองเนี่ยผมไม่ได้ขโมยเลยนะครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเจ๊ฟังผมให้ดีนะ นี่ตุ๊กตา กินมาม่าแล้วก็กินยาก่อนไป จะได้หายไวๆ
พี่ได้งานทำแล้วเหรอ ไหนบอกหนูว่าไม่มีเงินไง
ก็ ยังหรอก พอดีว่ามีคนใจบุญเขาให้มา
มันกินแล้วนะ
กินสิกินกินแล้วก็กินยาจะได้รีบๆหาย เฮ้ย ลอตเตอรี่
แล้วนี่จะอยู่หน้าร้านฉันเป็นชาติเลยหรือไง ไปได้แล้วไป
โอ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วครับเจ๊ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตีให้
อ๋อ ต้องเป็นในตอนนั้นแน่เลยลอตเตอรี่ติดมือมา ตุ๊กตาเดี๋ยวที่เอาลอตเตอรี่ไปคืนเจ๊คนที่ให้พวกนี้มาก่อนนะน่าจะติดมือมา
อืม
ต่อไปเป็นการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
อะไรตุ๊กตาดูหวยออกอยู่เหรอ
อืม
รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก 2 4
ไม่ถูก เจ๊ก็ไม่ถูกคงไม่เอาหรอกมั้งใบเนี้ย
ต่อไปเป็นการออกรางวัลที่1เนื่องจากมีเหตุขัดข้องบางประการเราจึงขอเลื่อนรางวัลเป็นรางวัลที่1แทน รางวัลที่1เลขที่ออก 7 5 7 7 2 3 7 5 7 7 2 3
ตุ๊กตา ดูนี่ดิดูดิ มันใช่เลขเมื่อกี้ใช่ไหม
นี่
เฮ้ย
เราถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอพี่ปอ
ใช่จริงๆเหรอ เย้ถูกรางวัลที่หนึ่งเว้ย เอาไปทำอะไรดีวะ จ้าทำอะไรดีอะ ซื้อบ้าน ซื้อรถแล้วก็เอาไปเปิดธุรกิจ โอ
เดี๋ยวนะพี่ป้อ ลอตเตอรี่ใบนั้นนี่ มันเป็นของคนอื่นให้พี่มาไม่ใช่เหรอ พี่ต้องเอาไปคืนเขาสิ
หาคืนเหรอ6 ล้านเลยนะตุ๊กตาเขาไม่ได้ให้ด้วยเขาทำตกแล้วพี่ก็เก็บมาไง
เขา อาจจะเดือดร้อนอยากใช้เงินเหมือนเราก็ได้นะ
แต่มันตั้ง6 ล้านเลยนะตุ๊กตา หลังจากนั้นเนี่ยผมกับน้องก็ได้กินอิ่มนอนหลับส่วนน้องผมก็หายป่วยด้วย ผมก็เลยคิดว่าจะ เอาเงินทั้งหมดเนี่ย มาให้เจ๊ครับเพื่อเป็นการตอบแทนเพราะผมเข้าใจแล้วว่า ไอ้ลอตเตอรี่ใบนั้นน่ะจริงๆมันไม่ใช่ของผมหรอก ผมก็เลยจะมาช่วยเจ๊เนี่ยแหละครับ แต่จริงๆเมื่อกี้ที่ช่วยคือเสี้ยวเดียวนะครับของจริงอยู่นี่ต่างหาก นี่ครับเจ๊อันนี้คือสิ่งที่ผมจะให้เจ๊จริงๆนะ
โอ้ โหมีแต่ทองเลย
ใช่ครับ ทองทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ5.5 ล้านครับเจ๊ พอดีว่าผมไม่อยากเก็บมันเป็นเงินสดมันใหญ่มันปึกเบ้อเร่อเลยเก็บไว้อย่างนี้มันกระทัดรัดกว่า
เจ๊มหาศาลมากเลยอะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย โอ๊ยฉันจะเป็นลม
โอ้เจ๊ใจเย็นๆก่อนนะเจ๊
เอ้ยเจ๊ครับเจ๊อย่าเพิ่งเป็นลมเจ๊ตื่นมาฟังผมก่อนยังไม่จบครับ เท่านี้เนี่ยเจ๊ก็ไม่ต้องขายร้านแล้วนะครับ คือถ้าเจ๊เหลือๆเนี่ยก็แบ่งให้ผมบ้างก็ได้นะครับเจ๊ไว้ให้ผมตั้งตัวบ้างแล้วก็แบ่งให้ คนขายเขาด้วย
ไม่ต้องห่วงนะฉันแบ่งทุกคนอยู่แล้ว
ขอบคุณครับเจ๊
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณร้านขายของชำและร้านอาหารตามสั่งของท่านพลตรีประวัติ ชัยสุขุมาร ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำคลิปนี้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ